แล้วก็ในช่วงต้นของการฟื้นกิจการในช่วงต้นของการฟื้นเศรษฐกิจเนี่ยกลุ่มลูกค้าองค์กรกลุ่มนี้เนี่ยแหละจะเป็นคนที่ขอกู้ก่อน นะฮะแล้วก็เรียกว่า ไม่ค่อยเกี่ยงด้วยนะฮะไม่ค่อยเกี่ยงไม่ค่อยเกี่ยงดอกเบี้ย <laughs> ซึ่งเราก็เห็นแล้วนะฮะว่า เค ที ซี มัน perform ในยังไงนะซึ่งผมเชื่อว่า เอส ซี บี เนี่ย ไม่น่าแพ้นะครับด้วยไซส์ของเขาเนี่ย ไซส์ของบัตรเครดิตไซส์ของลูกค้าไซส์ของพอร์ตในมือเนี่ยผมว่าไม่แพ้ เค ที ซี
คุณมิ้งครับ ถ้าเป็นแบงค์ที่หลักทรัพย์ เค จี ไอ ชอบมากที่สุด เป็นแบงค์ไหนครับ คุณมิ้ง
ครับเอาว่าเป็นแบงค์ที่ผมชอบแล้วกันนะครับสองตัวนะฮะแตกต่างกันเลยนะฮะสองตัวนี้ตัวแรกขอเป็นแบงก์กรุงเทพ บี บี แอล ถามว่าทำไมนะครับ บี บี แอล เนี่ยกลุ่มลูกค้าของเขาเนี่ยเป็น corporate นะเป็นลูกค้าองค์กร นะฮะตอนนี้เนี่ยเรากังวลสิ่งที่เรากังวล เอ็น พี แอล ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยคือเกิดในกลุ่มลูกค้า เอส เอ็ม อี แล้วก็เรียกว่า รายเล็กรายน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแบงก์กรุงเทพเองเนี่ยเขาเน้น corporate นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาค่อนข้างแข็งลูกค้าแข็งแกร่งแล้วกันนะฮะลูกค้าเอาตัวรอดได้
อืม
นะฮะแล้วก็ในช่วงต้นของการฟื้นกิจการในช่วงต้นของการฟื้นเศรษฐกิจเนี่ยกลุ่มลูกค้าองค์กรกลุ่มนี้เนี่ยแหละจะเป็นคนที่ขอกู้ก่อน
ครับ
นะฮะแล้วก็เรียกว่า ไม่ค่อยเกี่ยงด้วยนะฮะไม่ค่อยเกี่ยงไม่ค่อยเกี่ยงดอกเบี้ย <laughs> นะฮะเพราะว่าเขาเขาสู้ได้นะครับแล้วก็ดอกเบี้ยขาขึ้นต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะฮะดอกเบี้ยขึ้นแค่
ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เอส เอ็ม อี เนี่ยกระเทือน นะฮะแต่ corporate องค์กรใหญ่ๆเนี่ยกระเทือนน้อยกว่านะเพราะฉะนั้นตัวแรกที่ผมเชื่อว่าฟื้นก่อนในช่วงเศรษฐกิจรอบวัฏจักรรอบรอบเริ่มต้นเนี่ยคือแบงก์กรุงเทพ
อืม
นะครับก็มองว่าน่าสนใจนะครับตัวนี้นะครับ
ครับ เป้า เป้าเท่าไหร่ครับ คุณมิ้ง บี บีแอล
เป้าพื้นฐานเอ่อผมไม่ได้ไม่ได้หยิบติดไม้ติดมือมาอันนี้ขอโทษด้วยนะครับ
ครับ อ่า
ครับอีกตัวหนึ่งนะครับ
อีกแบงก์หนึ่ง ครับ
ครับอีกแบงก์หนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าจะไปมองอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าน่าลุ้นเบสกับเขาเนี่ยก็คือตัว เอส ซี บี นะฮะยันแม่ เอส ซี บี เอ็กซ์ นะครับถามว่าทำไมน่าลุ้นนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดคาดนะครับเดือนธันวาคมนี้จะมีการเรียกว่าเป็นการ โอนพอร์ตในส่วนของตัวบัตรเครดิตออกไปตั้งเป็นบริษัทใหม่ CardX
คาร์ด คาร์ด X
ครับ CardX นะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอเขาแยกออกไปปุ๊บสิ่งที่ตามมาก็คือการ spin off ลูกก็คือ
อืม
ไอ พี โอ บริษัทบัตรเครดิต นะครับซึ่งเราก็เห็นแล้วนะฮะว่า เค ที ซี มัน perform ในยังไงนะซึ่งผมเชื่อว่า เอส ซี บี เนี่ย ไม่น่าแพ้นะครับด้วยไซส์ของเขาเนี่ยไซส์ของบัตรเครดิตไซส์ของลูกค้าไซส์ของพอร์ตในมือเนี่ยผมว่าไม่แพ้ เค ที ซี นะเพราะฉะนั้นจะเป็นอีก story หนึ่งเลยสำหรับตัว เอส ซี บี เอ็กซ์ นะครับในช่วงของปีหน้านะครับหรืออาจจะตั้งแต่ช่วงธันวาคมนี้ละว่าเขาคงจะเตรียมให้ข่าวแล้วในเรื่องของการเตรียม spin off นะครับ
ครับ ครับ อยากเห็นแบบราคาหุ้นพุ่งๆ เหมือนให้ข่าวยานแม่รอบแรก คุณมิ้งจำได้ไหม
ครับ
โอ้โห ราคาพุ่งกระฉูดเลย <chuckles> นะ
ครับก็ถ้าเกิดว่า ไอ พี โอ บัตรเครดิตผมเชื่อว่านะแล้วก็ให้ในส่วนของอ่าเรียกว่าตามสัดส่วนนะฮะซื้อซื้อ เอส ซี บี แล้วให้ พี เอ็ม ที Life ในการซื้อหุ้นลูกตามสัดส่วนผมเชื่อว่าน่าจะมี demand เข้ามานะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยเห็นภาพ
ครับ
success story ของตัว เค ที ซี ละนะฮะ
ครับ เอ่อ คุณมิ้งชอบ บี บี แอล Bank กรุงเทพและ เอส ซี บี เอ็กซ์ นะครับ
ครับ
ส่วนค้าปลีกก็ ซี พี โอ ใช่ไหมครับ คุณมิ้ง ตัวเดียวใช่ไหม
ค้าปลีกเนี่ยบังเอิญหยิบยกมาตัวหนึ่งเป็นตัว top pick วันนี้ไปด้วยเลย
อ๋ออ๋อ
นะครับ
โอเค โอเค เดี๋ยวไปเฉลยกันนะครับเดี๋ยวติดตามดูนะ
ครับ
แต่ แต่ ซี พี โอ อยู่ในข่ายด้วยไหมครับ คุณมิ้ง
ซี พี โอ เนี่ยเป็นตัวที่เราเชียร์มาสักพักแล้ว
อืม
นะฮะเราก็เชียร์ต่อนะครับอย่างที่บอกเราเชียร์สักพักแล้วและเชียร์ต่อนะฮะมันขึ้นมาสักพักแล้วนะครับ
โอเค ครับ ครับเอาละครับ
ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าพ้นหกสิบสองได้น่าจะไปได้ต่อนะครับ
ครับ ช่วงนี้ครับ ทางแอดมินแจ้งให้ทราบนะครับ นี่คือตำรา Chart Pattern เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด ของเดิมเนี่ย ปกเดิมเนี่ย มูลค่า ห้าร้อย บาท ปกใหม่ Chart Pattern นะ จากสำนักพิมพ์ Think Beyond เวอร์ชั่นล่าสุด มูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาท คลอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่านง่ายกว่าเดิมแล้วก็เป็น Visual Guide to ด้วย คือสามารถสแกน เข้าไปดูในเรื่องเกี่ยวกับกราฟในรูปแบบของ Visual นะครับ ได้ด้วยนะครับ ในเล่มเนี่ยเขาจะมี คิว อาร์ Code ให้สแกนนะเข้าไปดูนะรูปแบบต่างๆที่ละเอียดนะมีรายละเอียดมากขึ้นกว่าในหนังสือนะครับ นี่คือ Chart Pattern ผลงานใหม่ล่าสุดเป็นเวอร์ชั่นใหม่ เวอร์ชั่นใหม่จากทางสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับ ซึ่งบรรจุอยู่ในโปรล่าสุดสำหรับท่านที่สนใจอยากจะย้อนเข้าไปชม Money Plus ออนไลน์ของเราทั้ง สิบเอ็ด หลักสูตร ตอนนี้มีสมัครหนึ่งในราคาพิเศษก็จะได้รับหนังสือเล่มนี้แหละครับ Chart Pattern มูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาทจากสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับ มอบให้ด้วยนะครับ ถ้าสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ครับ หรือติดต่อทาง ไลน์ ไอ ดี ไม่ว่าท่านจะสนใจ Money Plus ออนไลน์ย้อนหลังทั้ง สิบเอ็ด หลักสูตร เสื้อ Money Shirt หรือหนังสือ และโปรสุดคุ้มครับ นึกอะไรไม่ออก โปร สิบหก ครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับ คุ้มจริงๆสำหรับสายเทคนิคสามเล่มนี้ต้องมีไว้ อยู่ในห้องเทรดของเรานะ นะครับ Candlestick Charting อันนี้เล่มใหม่ล่าสุด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ Chart Pattern อันนี้เป็นฉบับ ฉบับปรับปรุงใหม่ หนึ่งพันสองร้อย บาท และ Elliott Wave Trading อันนี้ก็ใหม่ก่อนหน้านี้เช่นเดียวกัน เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาเต็ม สาม เล่ม สามพันสี่ร้อยแปดสิบ เหลือเพียง สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ ส่งฟรีและได้รับของที่ระลึกเป็นกระเป๋าผ้านะสุดเท่เลยจากสำนักพิมพ์ Think Beyond สาม ชิ้นนะครับ สนใจเชิญนะครับ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอ หรือทักเรามาทาง ไลน์ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ สนใจก็นะเชิญได้เลยนะครับ